โยนให้นะ
สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราขอพาทุกท่านนะครับ มาให้อาหารปลาสวายในคลองธรรมชาติกันนะครับ วัดสุธาโภชนะครับ เขตลาดกระบังนะครับ เป็นเขตอภัยทานนะครับ
ปั่นโค้ง
มาให้อาหารปลากันนะครับใช้ขนมปังนะครับ
ตูนโอ้ย ปั่นอย่างไร
มาให้อาหารปลากันนะครับ เวลาวันหยุดนะครับ เป็นเขตอภัยทานนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ วัดสุธาโภชนะครับ เป็นเขตลาดกระบังนะครับ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะครับ เป็นสวนป่าธรรมชาตินะครับ
เอาไปฝาก
เป็นเขตอภัยทานนะครับ
เบี่ยงโค้ง
มาให้อาหารปลากันนะครับ
ตูนอีกแล้ว อีกแล้ว พี่ตูน
มาชมบรรยากาศนะครับ การให้อาหารปลากันนะครับ ในคลองธรรมชาตินะครับ
ใจ
ซึ่งเป็นเขตอภัยทานนะครับ
นี่ตูน ตูนดูหน่อย
มีปลาสวายปลาเทโพเยอะมากนะครับปลาบึกก็มีนะครับ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะครับ อยู่เขตลาดกระบังนะครับ
โอ้ย ปลาไม่ กูเก่า เนี่ยเอาขนมปังหย่อนปากมันเหรอ มัน
มาชมการให้อาหารปลาในเขตอภัยทานนะครับ หน้าวัดสุธาโภชนะครับ เขตลาดกระบังนะครับ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะขอพาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศ การให้อาหารปลาในเขตอภัยทานนะครับ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะครับ หน้าวัดสุธาโภชนะครับ เขตลาดกระบังครับ วันหยุดแบบนี้นะครับ จะมีคนมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็มาให้อาหารปลานะครับดูครับปลาเยอะมากนะครับ เป็นปลาสวายปลาปึกปลาเทโพนะครับ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาตินะครับ คลองนี้เป็นคลองลำปะทิวนะครับ ที่จะผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ไปลงไปยังแม่น้ำบางปะกงนะครับ ช่วงฤดูกาลน้ำหลากนะครับ คลองเส้นนี้เนี่ยจะผ่าน เขตลาดกระบังเขตหนองจอกนะครับ แล้วไปลง บางปะกงนะครับ ไปลงคลองพระองค์เจ้าแล้วก็ไปลงบางปะกงครับ คลองนี้เป็นคลองส่งน้ำเหมือนกันนะครับเป็นคลองผันน้ำนะครับ ช่วงฤดูกาลน้ำหลากนะครับ มาชมบรรยากาศการให้อาหารปลาในเขต อภัยทานนะครับ มีปลาหลากหลายเลยนะครับ ช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาให้อาหารปลากันเยอะมากนะครับ สวัสดีครับป้าชนาครับขอบคุณป้าชนามากๆนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ มาให้อาหารปลากันนะครับ ให้อาหารปลาในเขตอภัยทานนะครับ อันนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ชมบรรยากาศ คลองธรรมชาตินะครับ มีปลาเยอะมากนะครับ
ดาวกระจาย
อันนี้เป็นคลองลำปะทิวนะครับ เป็นคลองธรรมชาตินะครับ แล้วเขตนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ ซึ่งอยู่หน้าวัดสุธาโภชนะครับ เขตลาดกระบังนะครับ วันหยุดแบบนี้นะครับ จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ มาให้อาหารปลากันเยอะนะครับเขามาทำบุญกันด้วยนะครับ ดูนะครับบรรยากาศคลองธรรมชาตินะครับ
ลองไปดาวกระจาย
ชมบรรยากาศการให้อาหารปลากันนะครับ อาหารปลาเป็นขนมปังนะครับ เป็นขนมปังนะครับ กระป๋องละ20 บาทนะครับ เป็นกังหันบำบัดน้ำนะครับ
ปลาฉลาม เรียน ทำไมเป็นฉลามเลย โอ้โอ้น้องเนสจะทำอย่างนั้นเดี๋ยวหัวทิ่มลงไป เนสเลย เนส
ชมบรรยากาศการให้อาหารปลากันนะครับ เป็นเขตอภัยทานนะครับ
เอา เรือลูก
พ่อจะไปซื้อน้ำ ชมบรรยากาศการให้อาหารปลากันนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงิน นอนตื่นให้ได้เงินแสนนะครับ ไม่เจ็บไม่จนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านนะครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ